อ่ะ สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ มาดึกนิดนึงนะฮะเนื่องจากวิ่งมีงานเยอะนะครับเดี๋ยวจะมาคุยในเรื่องของแนวทางการสรรหา ผู้บริหารใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะที่กกลางกำลังจะประกาศเร็วๆนี้นะครับนะนะครับจากสวนสิงห์ศกเกษตรกรรมธรรมชาติครับผมเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ การสรรหา สายงานผู้บริหารแบบใหม่ที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขในประกาศหลักเกณฑ์นะครับจะประกอบไปด้วยนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือกกลางกับกจังหวัดนะครับกกลางกับกจังหวัดนะฉะนั้นแล้วในส่วนของอบจขอไม่กล่าวถึงแล้วกันนะ เราจะมาคุยกันในเรื่องของเทศบาลกับอบตนะในส่วนของพวกเราเนี่ยใกล้ชิดกันนะก็คือเทศบาลกับอบตส่วนอบจก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ นะครับ นะเรามาคุยในส่วนของใกล้ชิดกับเราเอามาดูก่อนในส่วนของเทศบาล เทศบาลนะในแบบใหม่เนี่ยที่เขาจะประกาศแบบใหม่นะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสำหรับกกลางเนี่ย จะให้สรรหาในระดับสูงนะฮะรองต้นฝ่ายต้นนะฉะนั้นจะสังเกตคือ ระดับสูงทุกประเภทเนี่ยของเทศบาลเนี่ยจะให้กกลางดำเนินการสรรหาให้ รองต้นกับฝ่ายต้นนะก็จะให้กกลางเป็นคนดำเนินการสรรหาจะสังเกตเห็นอะไรสักอย่างนั่นก็คือหมายความว่ามีการเปลี่ยนประเภทนะเปลี่ยนประเภทนะเปลี่ยนประเภทไปเป็นบริหารเปลี่ยนเพศอ่าเปลี่ยนประเภทจากวิชาการจาก ไปเป็นอำนวยการประมาณนี้อาจจะสังเกตนะจะให้เป็นกกลางดำเนินการให้นะ ส่วนกจังหวัดนะกจังหวัดก็จะดำเนินการในเรื่องของการอำนวยการต้นกับอำนวยการกลางนะแต่เว้นฝ่ายต้นนะเนื่องจากฝ่ายต้นให้เป็นหน้าที่ของกกลางนะครับนะส่วนปลัดต้นกับปลัดกลางและรองกลางนะยังเป็นหน้าที่ของกองจังหวัดนะกจังหวัดนะฉะนั้นที่คือของเทศบาลนะเทศบาลจะมีการ แก้ไขปรับปรุงประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอบตนะในส่วนของอบตเนี่ยในส่วนของบริหารสูงจะเป็นหน้าที่ของกกลางทั้งหมดเลยนะให้กกลางดำเนินการสรรหาสำหรับอบตนะ แต่นอกเหนือจากนั้นทั้งหมดเลยทุกประเภทนะตั้งแต่ฝ่ายต้นอำนวยการต้นอำนวยการกลางบริหารต้นนะบริหารกลางนะ จะสังเกตนะจะให้เป็นหน้าที่ของกจังหวัดนะแต่คราวนี้แม้หลักเกณฑ์เงื่อนไขมันออกมาแบบนี้ก็จริงนะแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นประกอบไปด้วยเฉพาะของอบตนะก่อนการสรรหาให้กจังหวัดเนี่ยให้จังหวัดเนี่ยทำเรื่องเกี่ยวกับแผนการสรรหาวิธีการกระบวนการไปที่กกลางก่อนนะ ประเภทอื่นของเทศบาลอบจเนี่ยดำเนินการได้เลยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องดำเนินการตามแผนอะไรแต่ถ้าเป็นของอบตเนี่ยให้อบตเนี่ยฮะอ่าก่อนที่จะดำเนินการสรรหาเนี่ยหมายถึงว่าที่จังหวัดนะจะดำเนินการสรรหาเนี่ยกจังหวัดดำเนินการสรรหาให้ทำเรื่องแผนการสรรหาวิธีการสรรหาไปที่กกลางก่อนนะถ้ากกลางเห็นโอเคเป็นไปตามหลักเกณฑ์หรือวิธีการพอที่จะไปไหวก็จะให้กจังหวัดเป็นคนดำเนินการนะครับ นะแต่เท่านี้ถ้าเกิดว่าอยู่ๆเอ๊ะกจังหวัดมองดูแล้วทำไมมันช่างยุ่งยากซับซ้อนเหลือเกินนะทำอะไรก็ อาจพลาดอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่ามีวิธีการหนึ่งหากอบตไม่พร้อมนะกอบตไม่พร้อมเนี่ยก็อาจมอบให้กกลางดำเนินการให้นะอบตในส่วนของอบตนะ หากกจังหวัดไม่พร้อมเนี่ยอาจมอบให้กกลางดำเนินการให้นะนะฉะนั้นแล้วก็ เห็นอะไรสักอย่างนะเห็นอะไรสักอย่างไหม มันก็จะประมาณกลับเข้าสู่ในอีหลอบเดียวกันนั่นหมายความว่า ในส่วนของ ประธานกเองหรือท้องถิ่นจังหวัดเองนี่เขาก็ คงไม่พร้อมอยู่วันยังค่ำนะในส่วนนี้ผมคิดเองนะเขาคงไม่พร้อมอยู่วันยังค่ำนะ นะต่อให้เขาพร้อมขนาดไหนเขาก็คงไม่พร้อมอยู่วันยังค่ำเพราะมันเหมือนกับแบกภาระไว้บนบ่าบน ไหล่ของเขาอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าน้อยน้อยจังหวัดแล้วกันนะน้อยจังหวัดแล้วกันที่จะดำเนินการนะในเรื่องของการสรรหาวิธีการกระบวนการนะนะครับเนื่องจากว่ามันจะต้องเสนอแผนงานวิธีการสรรหาเนี่ยไปหาที่กกลางให้กกลางเห็นชอบนะ นะกกลางเห็นชอบมาแล้วค่อยดำเนินการสรรหาได้เห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วแม้มันเป็นกระบวนการที่แลดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายหรอกสำหรับตัวผมนะฉะนั้นแล้วก็อ่ะก็รอดูนะรอดูตัวประกาศหลักเกณฑ์จริงๆของมันแต่เชื่อว่ามันน่าจะออกมารูปแบบนี้แหละครับมันไม่เกินนี้หรอกนะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็มา แจ้งแนวทางวิธีการสรรหาใหม่สำหรับอบตและเทศบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับโอเคสำหรับสวนสิงห์โศกเกษตรกรรมธรรมชาติก็ จบข่าวเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ